พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ สกินแน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนั้นที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับผมรวมถึงรับสกินฟรีๆด้วยนะครับนะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับผมนะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเช้าๆสายๆไม่รู้จะดูอะไรก็อย่าลืมเปิดดูช่อง God USOPP กันด้วยนะครับผมนะเพื่อนๆน่าจะไปเรียนกันใช่ไหมทุกคนใครนะครับผมที่เรียนอยู่แล้วแอบมาดูนะครับผมนะดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกลับไปเรียนกันด้วยนะครับนะเที่ยงแล้วก็อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับกิจกรรมตรงนี้นะครับนะสามารถรับสกินฟรีๆได้และที่สำคัญนะครับผมใกล้จะหมดเวลาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับคือกิจกรรมมันเยอะมากๆเว้ยทุกคนช่วงเนี้ยนะครับผมอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงไอเหรียญตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยก็คือเหรียญตรงนี้นะครับจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับนะใครที่แบบรอว่าเอ้ยเดี๋ยวก็เก็บครบนะครับผมนะเล่นไม่กี่ตาเดี๋ยวก็เก็บครบอะไรประมาณเนี้ยสัปดาห์ตรงนี้นะครับจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับไม่มีแจกเพิ่มแล้วนะครับเหรียญในตรงนี้นะครับสามารถเอาไปแลกสกินได้นะทุกคนสกินก็คือตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองแลกให้ดูแล้วกันนะครับผมนี่แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็กดแลกเลยแล้วกันนะครับซึ่งผมอ่ะก็มีหมดแล้วแหละทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแลกให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะโอเคแล้วก็ตรงนี้เก็บไว้ครับไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่าในกล่องเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมนะซึ่งผมก็ขออนุญาตไม่เปิดนะทุกคนผมจะเก็บสะสมไว้นะครับแบบเนี้ย <laughs> โอเคก็ดูนะครับผมนี่เห็นปะผมก็จะมีครบหมดแล้วนะครับในนี้นะครับจะมีสกินทั้งหมด5สกินเลยนะครับมีสกินของเทนนะครับคิกซี่ซิลนะครับผมนะเอเลนดอนและแพนด้านั่นเองนะครับหรือว่าใครที่มีครบหมดแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นลูกแก้วได้ตรงนี้นั่นเองนะครับนะก็ใครที่ยังไม่มีสกินตัวไหนก็สามารถทำภารกิจตรงนี้และมาสามารถที่จะมารับสกินได้นะครับผมนะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับเกี่ยวกับสกินของวันพันแมนนะครับก็คือลาไซตามะคอสเพย์ใช่ไหมทุกคนตรงนี้ทุกคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันหาการยากจังเลยอะไรประมาณนี้เองนะครับผมนะวิธีการหา ที่ผมรู้สึกว่ามันดีที่สุดนะครับนะก็คือบางคนนะครับน่าจะมีรหัสเกิน1รหัสกันอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยมันต้องมีรหัสหลักใช่ไหมแล้วก็อีกรหัสหนึ่งน่าจะเป็นรหัสสำรองหรือว่าใครที่ไม่มีนะครับสามารถไปสมัครกันได้นะทุกคนอย่างน้อยนะครับผมนะกิจกรรมแบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรามี1หรือ2หรือ3รหัสอ่ะมันสามารถประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้เราได้ skin ได้ง่ายแล้วก็เร็วมากขึ้นนะทุกคนเพราะว่าแต่ละรหัสอ่ะมันก็จะสามารถรับการ์ดตรงนี้ได้ใช่ไหมทุกคนก็คือมี login นะครับนะแล้วก็เข้าเล่นโหมดจับคู่นะครับผมแล้วก็เข้าเล่นโหมดจับคู่ตรงนี้ก็คือมันจะสุ่ม drop การ์ดใช่ไหมทุกคนอย่างเช่นตรงนี้ผมก็สามารถสุ่มแลกเปลี่ยนการ์ดไปแลกเปลี่ยนการ์ดมากันได้นะครับผมนะโอเคตอนนี้นะครับผมนะก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะทุกคนใครมีโค้ดหรืออยากแลกเปลี่ยนก็สามารถทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับนะวันนี้ก็มาสอนวิธีการรับแบบเร็วๆเท่าที่ผมจะรู้สึกกันได้นะทุกคนก็น่าจะไม่ต้องมีหลายรหัสเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดมีเพื่อนเยอะก็แลกเปลี่ยนวนไปกับเพื่อนก็ได้นะครับนะกิจกรรมตรงนี้โอเคได้มาอีก 2,600 นะครับผมนะเราก็ไปอีกทีนึงครับผมโอเค 3,800 นะครับผมเรียบร้อยก็กดตรงนี้ไปเลยครับผมนะ 3,000 จะสามารถสู้กับบอสตัวนี้ได้นะครับผมนี่ชนะแน่นอนนะครับเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญจะได้เอฟเฟกต์วิ่งมาด้วยนะครับเอฟเฟกต์วิ่ง One Punch Man นะครับถาวรนะทุกคนตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ 8,000 นะครับจะเป็นหมัดนะครับผมนะก็คือเอฟเฟกต์สังหารนะครับผมนะ 13,000 นะครับเป็นรูปโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ 20,000 นะครับผมนะเป็นเอฟเฟกต์แล้วก็ 28,000 นะครับเป็น skin ไซตามะคอสเพย์นั่นเองนะครับผมนะก็คือผมมองว่าบางคนอาจจะไปถึงแบบด่านไกลๆแล้วทุกคนใครถึงด่านไหนบ้างแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมนะใครตีบอสถึงตรงไหนแล้วคอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็กิจกรรมต่อไปที่อยากจะมาอัปเดตนะครับวันนี้ก็มีวงแหวนเข้ามาใหม่ใช่ไหมทุกคนวันนี้นะครับผมมีโค้ดนะครับที่จะสามารถเอามาสุ่มวงแหวนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับนะแต่ว่าโค้ดนี้นะครับขอย้ำก่อนเลยนะครับว่าเป็นโค้ดเก่านะครับซึ่งใครที่เคยใส่ไปแล้วหรือว่าใครที่ติดตามผมมานานๆเนี่ยทุกคนน่าจะเคยใส่กันไปหมดแล้วนะครับหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยใส่หรือว่าเพิ่งจะมาดูหรือว่าแบบเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยจะสามารถใส่ได้นะครับผมนะก็จะเป็นโค้ดคัมภีร์นะทุกคนแต่ว่าตรงเนี้ยผมก็จะแจกทั้งโค้ดคัมภีร์แล้วก็คัมภีร์ทั่วไปเลยนะครับก็จะมีคัมภีร์ขั้นสูงที่จะสามารถเอามาสุ่มตรงนี้ได้แล้วก็คัมภีร์ทั่วไปนั่นเองนะครับผมนะก็สามารถมาลองลุ้นลองเสี่ยงกันได้นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าจริงๆบางคนนะครับสุ่มครั้งเดียวก็อาจจะออกไปเลยนะครับเนี่ยบางคนสุ่ม2ครั้งก็ออกอะไรประมาณนี้มันแล้วแต่ดวงจริงๆนั่นเองนะครับนะก็อันนี้เป็นวงแหวนแสงจันทร์นะทุกคนก็จะมี skin ตามนี้เลยนะครับซึ่งผมยังไม่มีสัก skin เลยนะครับนะโอเคผมก็มีคัมภีร์ขั้นสูงที่ผมเก็บสะสมมานะครับ31คัมภีร์นะครับนะก็สามารถสุ่มได้3ครั้งนะครับผมนะจะสุ่มแค่นี้พอนะครับส่วนคูปองผมจะเก็บเอาไว้สุ่ม skin เนอร์ทัสึมากินั่นเองนะครับผมนะโอเคไปผมครั้งแรกนะครับผมคำฮิตติ๊กตอกเหมือนเดิมนะครับโอ้โหอย่างเป๊ะ skin ออกไหมผมชื่นใจกันหน่อยได้ไหมครับ GM ปรับ โอ้โห กล่องชิ้นส่วน rune นะครับผมนะคำฮิต TikTok กันเหมือนเดิมครับ <laughs> ทำไมผมเขียนไม่เห็นเหมือนใน TikTok เลย TikTok นี่แบบเห็นแบบชัดเลยนะ โอเค ได้เป็นเหรียญแสงจันทร์มาแล้วนะครับ โอเค ครั้งสุดท้ายนะครับผม โอ้ยมันไม่ออกหรอวะทุกคนอย่าหวังเลยว่าบางคนที่มันออกคือแบบเขาต้องใช้ดวงขนาดไหนวะทุกคนวะโอ้ยได้อะไรมาเนี่ยได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปแสงจันทร์นะทุกคนอันนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับผมนะโอเค ตรงนี้นะครับก็สามารถมาลองลุ้นลองสุ่มกันได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้ละกันนะครับนะว่าโค้ดตรงนี้สามารถเอามาสุ่มตรงนี้ได้นะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับผมนะจะเป็นโค้ดชุดแรกนะครับผมนะก็ใครลองดูแล้วเกิดสมมติว่าจำได้แล้วก็สามารถที่จะข้ามไปได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่ยังไม่เคยใส่นะครับ สามารถใส่ได้นะครับผมนะก็เอามาลุ้นกันได้นะทุกคนใครลองสุ่มแล้วได้อะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวนี้อีกนิดนึงนะทุกคนเกี่ยวกับกิจกรรม Meet and Greet นะครับที่รับ skin ของมีน่าฟรีนะครับผมนะกิจกรรมตัวนี้ก็คือผมรับเก็บเรียบร้อยครบหมดทุกอันแล้วนะครับผมนะก็คือตัวนี้ผมคะแนนเต็มครบหมดแล้วแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมมาเก็บพวกตัวนี้กันด้วยนะทุกคนพวกรูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์นะครับเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับภารกิจตรงนี้นะครับเดี๋ยวง่ายๆสั้น ๆ เลยนะครับนะเราจะต้องเก็บให้ถึงนะครับนะก็คือปลดล็อกบทอะทุกคนให้ถึงบทที่ 11 นั่นเองนะครับถ้าเกิดสมมติว่าถึงบทที่ 11 เรียบร้อยแล้วนะครับทำบทที่ 11 เรียบร้อยแล้ว มันจะเด้งหน้าต่างขึ้นมาเลยนะครับนะหน้าต่างตามรูปตรงนี้ทุกคนเนี่ยมันจะมีอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับผมว่าจะเอาตัวไหนก็ได้นะครับผมนะบางคนอาจจะยังไม่เอา skin ก่อนก็ได้นะครับ บางคนอยากได้ชุด skin ก่อนก็สามารถที่จะเอาส่วนประกอบ skin ก่อนได้นะครับผมนะส่วน skin มีหน้าค่อยไปเอาท้ายอันก็ได้นะครับผมเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีทั้งหมด4ไอดอลใช่ไหมทุกคนมันก็จะสามารถรับได้ทั้งหมด 4 รางวัลตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่าผมเก็บรับหมดแล้วนะครับผมนี่เห็นไหม4อันนะครับและตอนนี้นะครับผมนะ GM ก็ได้ทำการแก้บั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเกี่ยวกับชุดปรับแต่งนะทุกคนที่ตอนนั้นไม่แบบว่าไม่สามารถใส่ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้คือชุดดั้งเดิมนะทุกคนโอเค อันนี้นะครับเป็นชุดใหม่นะครับผมนะโอ้ยสีสันสวยงามนะทุกคน นี่สีสันสวยจริงนะครับผมนะนี่ก็จะเปลี่ยนชุดแบบนี้ได้นะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะ skin ของยีน่าผมก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นชุดดั้งเดิมนะทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับผมนี่ก็จะเป็นยีน่าสีขาวนั่นเองนะครับส่วน skin 2น้องซินนะครับผมไม่มีนะทุกคนยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับผมนะโอเค ก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้นั่นเองนะครับนะสำหรับกิจกรรมใหม่เนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับที่อยากจะอัปเดตจริง ๆ เลยเกี่ยวกับ skin ของวันพันแมนนะครับผมใน skin ของเจนอนนะทุกคนนะตรงเนี้ยทุกคนผมมองว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยนะครับผมนะใครอยากลองลุ้นลองสุ่มกันได้นะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยใครอยากลองลุ้นแบบลองลุ้นจริงๆนะทุกคนให้เติมคูปองเข้าไป 19 คูปองนะครับผมนะมันจะได้ทั้งหมดนี้หมดเลยนะครับที่สำคัญคือมันยังสามารถรับตัวนี้ทุกคนพวกโทรศัพท์ตรงเนี้ยไปสุ่มกิจกรรมของทัศมกิที่กำลังจะมาถึงนี้ในวันที่ 5 ได้ด้วยนะครับนะก็คือสุ่มฟรีอีกนะครับนะทั้งหมด 10 ครั้งเลยนะครับผมนะก็แล้วที่สำคัญยังมีผ้าปิดตาตรงนี้ให้ได้รับอีกนะทุกคนนะส่วนตรงนี้ที่เราอยากได้นะครับผมนะก็คือตรงนี้นะครับเกี่ยวกับ skin ของเจนอสนะทุกคนตรงนี้มันสามารถเอามาลุ้นได้นะทุกคนนะครับผมนะเกิดสมมติว่าทุกคนโชคดีจริงๆนะครับแบบดวงดีจริงๆอ่ะได้ไอ้เครื่องยนต์พิเศษตรงนี้มาบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับซึ่งมีคนได้จริงด้วยนะครับอย่างเช่นช่องที่ใหญ่ๆเลยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็คือช่องพี่กายหงิดนะครับผมนะเขาก็ได้เครื่องยนต์พิเศษมานะครับผมนะก็คือสุ่มไม่ถึง 500 คูปองเลยนะทุกคนถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าเขาก็ใช้คูปองแหละว่าแต่ว่าตรงเนี้ยมันใช้ของฟรีแต่ของฟรีบางทีถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนดวงดีจริงๆมันก็มีโอกาสที่จะออกได้เหมือนกันนั่นเองนะครับนะก็ยังไงใครอยากลุ้นจริงๆนะครับก็สามารถมาเอาตรงนี้ได้ลองลุ้นลองเสี่ยงกันได้นะครับไม่ได้ skin อย่างน้อยได้แบบรูปตัวนี้มานะครับผมนะก็แบบเท่แล้วนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็ skin ฟรีอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับผมนะเพราะว่าใกล้ที่จะหมดเวลากันแล้วนะครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนี่ครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.